สวัสดีค่ะเป็นทุกคนวันนี้แอดมินจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับคุณมุราตะค่ะ ซึ่งมุราตะเนี่ยนับว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวประกอบยอดเยี่ยมแห่งเรื่อง kimetsu no yaiba เลยทีเดียว บทที่เขาโผล่มาแต่ละทีเนี่ยนะคะก็เซอร์ไพรส์เราสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกที่เขาโผล่มายันตอนสุดท้ายเลยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นตัวละครที่ขึ้นชื่อเรื่องดวงเด็ดอีกด้วยค่ะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลย เพื่อนๆเคยมีปัญหาไม่มีรูปไม่มีคลิปที่จะเอาไปลง TikTok Instagram หรือ Facebook เลยไหม ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้แล้วก็แอดมินขอเสนอตัวช่วยเลย นั่นก็คือแอป Vine นั่นเองค่ะ สามารถช่วยเพื่อนๆตัดต่อคลิปวิดีโอสั้นๆ น่ารักน่ารักพร้อมเอฟเฟกต์แล้วก็เพลงสวยๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะ ไม่จำเป็นต้องทำคลิปเป็น และใช้เวลาตัดต่อเพียง สิบ วินาทีเท่านั้น ซึ่งแอปนี้นะคะจะเป็นแอปที่สามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์สวยๆค่ะ โดยที่เข้าไปในแอปเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆเลือกเลย โดยที่ใช้เวลาตัดเพียงแค่ สิบ วิเท่านั้น เห็นไหมมีเอฟเฟกต์เยอะมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆ หลากหลายมากๆเลยค่ะ แอดมินเนี่ยชอบเอฟเฟกต์อันนี้มากเลย เดี๋ยวแอดมินจะลองตัดให้ดูนะว่ามันง่ายจริงๆ โดยที่แอดมินเนี่ยก็เลือกภาคที่แอดมินอยากจะให้ขึ้นไปในคลิปเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้เลย แล้วมันก็จะ render คลิปให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ภายใน สิบ วินาทีเท่านั้น และนอกจากนั้นคลิปนี้ก็ยังสามารถแชร์ลง TikTok IG แล้วก็ Facebook ได้โดยตรงค่ะ อยากแชร์ใส่แอปอะไรเนี่ยก็สามารถแชร์ได้โดยตรงเลยค่ะ เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันมาแรงที่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google Store แล้วก็ Play Store เลยค่ะ โดยที่เราก็เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Vine แล้วก็ค้นหาแอปค่ะ เมื่อเจอแล้วก็กดติดตั้ง โอ้โห แค่นี้เองง่ายมากๆเลย เราแอดมินเนี่ยก็ยังทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์อีกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากตัดต่อวิดีโอน่ารักน่ารักพร้อมเอฟเฟกต์สวยๆ แล้วก็มีเพลงประกอบมาให้เสร็จสรรพแบบนี้ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Vine มาใช้กันนะ มุราตะนะคะนับว่าเป็นนักล่าอสูรที่ยืนยงมายาวนานมากๆค่ะในสมาคมพิฆาตอสูร เขาเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะที่ยื้อชีวิตรอดได้จนถึงฉากสุดท้ายของเรื่องค่ะ เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีการเอาตัวรอดที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกว่าพาคุ้มหัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาตกอยู่ในอันตรายนะคะ ก็จะมีคนที่มากฝีมือเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ช่วยชีวิตเขาได้อย่างทันท่วงทีเสมอค่ะ ก็เรียกว่าถ้ามุราตะเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นด้านไหนสักด้านหนึ่งเนี่ยแอดมินก็จะยกให้เป็นความโดดเด่นเรื่องดวงเลยค่ะ เป็นคนที่ดวงดีมากๆ ดวงแข็งสุดๆ มุราตะเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ใช่นักดาบที่เก่งกาจและโดดเด่นอะไรในเรื่องค่ะแต่เขาเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่อาวุโสในสมาคมนะเพราะเขาอยู่ถึงแปดปีตั้งแต่เขาปฏิบัติภารกิจครั้งแรกค่ะ มุราตะเนี่ยนะคะสอบผ่าน Final Selection มาพร้อมกับกิยูค่ะเป็นรุ่นเดียวกันเพราะว่าใน Final Selection ครั้งนั้นซาบิโตะเนี่ยที่สอบพร้อมกับกิยูและมุราตะกวาดอสูรในภูเขาเนี่ยให้กับทุกๆคนที่ตกอยู่ในอันตรายเลยค่ะเพราะฉะนั้น Final Selection ครั้งนั้นค่ะจึงเป็น Final Selection ที่มีผู้สอบผ่านมากที่สุดค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้าสอบผ่านหมดเลยยกเว้นซาบิโตะค่ะทำให้มุราตะเนี่ยรอดชีวิตมาแล้วก็กลายเป็นนักล่าอสูรรุ่นเดียวกับกิยูซึ่งปัจจุบันเป็นเสาหลักวารีไปแล้วนั่นเองค่ะ ท่ามกลางไฟสงครามระหว่างสมาคมนักล่าอสูรและเหล่าบรรดาอสูรทั้งหลายนะคะมุราตะเนี่ยมีอาวุธและเขี้ยวเล็บของเขาก็คือปราณวารีค่ะเหมือนกับกิยูเลยแต่แอดมินเนี่ย confirm นะคะว่าเป็นคนละสำนักกับกิยูแน่นอนเพราะว่ามุราตะเนี่ยไม่ใช่ลูกศิษย์ของอุโรโกดากิซาคอนจิค่ะและจากคำพูดของอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะหรืออาจารย์เคของเราเนี่ยนะคะเธอบอกไว้เองเลยค่ะว่ามุราตะเนี่ยที่ฟันฟันแล้วดูไม่มีน้ำออกมาเลยเป็นเพราะว่าปราณของเขาเนี่ยอ่อนเกินกว่าที่จะเห็นเป็นรูปร่างค่ะจึงทำให้เวลาที่ฟาดวงดาบออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนกับเกลียวคลื่นน้ำออกมาเหมือนกับพวกทันจิโร่หรือกิยูใช้ค่ะจึงทำให้มุราตะเนี่ยนับว่าเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่าจะอยู่มาจนอาวุโสเนี่ยแต่ฝีมือก็ไม่ค่อยพัฒนาไปเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยใช้ปลาและยังมองไม่เห็นเป็นรูปลักษณ์ที่คล้ายกับสิ่งนั้นๆเลยค่ะเป็นเหมือนการฟันดาบธรรมดานั่นเองเศร้ามากๆเลยนะคะและตัวมุราตะเองเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาพยายามสุดตัวในการฝึกแล้วก็ถวายชีวิตในการใช้ปราณทุกครั้งแล้วจริงๆแต่ว่ามันไม่ออกอ่ะให้ทำไงอ่ะคือเขาโดนอาจารย์โคโยฮารุนะคะกัดนิดนึงค่ะว่าตะกะเกินไปแต่ห่วยเกินไปนะคะก็เลยมองไม่เห็นเป็นน้ำนั่นเองก็น่าสงสารเขาเหมือนกันเนาะ ประวัติก่อนที่เขาเนี่ยจะมาเป็นนักล่าอสูรนะคะมีไม่มากนักค่ะแต่เราเนี่ยรับรู้นะคะจากคำพูดของตัวเขาเองค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะคะเพราะว่าถูกอสูรสังหารครอบครัวค่ะก็มีปมที่คล้ายๆกับนักล่าอสูรส่วนใหญ่ที่เข้ามาในสมาคมนี้ค่ะเขาไม่มีญาติมิตรที่ไหนเหลือแล้วเขาจึงตัดสินใจที่จะมาเป็นนักล่าอสูรนั่นเองค่ะเราเจอมุราตะซังนะคะครั้งแรกที่หุบเขานาตากุโมะค่ะมุราตะเนี่ยปรากฏออกมาในฐานะที่มียศสูงกว่าพวกมิซึโนโตะที่มาปฏิบัติภารกิจในหุบเขานาตากุโมะค่ะในตอนนั้นเนี่ยมุราตะเนี่ยมียศอยู่ที่คาโนเอะค่ะซึ่งก็ เป็นลำดับที่สี่นะคะ ถ้านับจากล่างสุดขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าสูงกว่าพวกที่เป็นหน้าใหม่เยอะพอที่จะสั่งการและเป็นหัวหน้าหน่วยได้ค่ะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีฝีมือมากพอในการรับมือกับบรรดาครอบครัวแมงมุมของลุยได้สักตัวเลยค่ะ ตัวของมุราตะเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีความเก่าเกมอยู่มาถึง แปด ปี แล้วก็รอดชีวิตมาได้ถึง แปด ปี แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบเก่งกล้าสามารถพอที่จะไปประจันหน้ากับอสูรเก่งๆค่ะ ตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีความที่แบบขี้ตกใจแล้วก็ขี้กลัวอยู่บ้างนะคะ จึงทำให้ตัวของมุราตะเนี่ยเรียกว่ามีจุดอ่อนอยู่หลากหลายด้านมากๆเลยค่ะ นอกจากความโชคดีที่เป็นจุดแข็งสุดๆของเขาแล้วเนี่ย ก็แทบไม่มีจุดเด่นอะไรในการต่อสู้เลยสำหรับมุราตะ มุราตะเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบทันจิโร่นะคะ เพราะทันจิโร่เนี่ยให้เกียรติเขาแล้วก็มองเขาเป็นรุ่นพี่ในฐานะนักล่าอสูรนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์มากกว่า ผิดกับอิโนะสุเกะนะคะที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็ไปตันหน้ามุราตะซะยับเยินเลยค่ะ ก็ทำให้มุราตะเนี่ยไม่ค่อยถูกโลกกับอิโนะสุเกะเท่าไหร่ค่ะเนื่องด้วยจุดประสงค์ของตัวละครมุราตะนะคะที่โผล่มาในแต่ละฉากเพื่อจะสร้างเป็น funny moment หรือว่าคลายเครียดให้กับคนดูนะคะในสถานการณ์ที่มันตึงๆอย่างเงี้ย เวลามุราตะโผล่ออกมาเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนเป็นตัวละครที่ทำให้คนดูเนี่ยอมยิ้มหรือว่าหายเครียดได้นิดนึงค่ะ เขาเนี่ยจึงมักโผล่มาในฉากการต่อสู้สำคัญสำคัญอยู่เสมอค่ะ อย่างในการต่อสู้ใหญ่ครั้งแรกของทันจิโร่เลยในหุบเขานาตากุโมะเนี่ย มุราตะเนี่ยมี funny moment นะคะกับ shinobu ค่ะ โดยที่ตัวของเขาเนี่ยไปเจอกับแมงมุมพี่สาวนะคะ แล้วก็ถูกจับยัดใส่รังไหมค่ะ แล้วก็กำลังจะโดนย่อย แต่ shinobu เนี่ยก็มาพบนะคะ แล้วก็สังหารแมงมุมพี่สาวไปค่ะ เราก็ช่วยเหลือมุราตะออกมาจากรังไหมได้ทันท่วงทีก่อนที่เขาจะโดนย่อยไปนั่นเอง แต่กว่า shinobu เนี่ยจะมาค่ะ มุราตะก็โดนย่อยเสื้อผ้านักล่าอสูรไปหมดแล้วค่ะ จึงทำให้ตัวเขาเนี่ยล่อนจ้อนเลยนะ แล้วก็ออกมาในสภาพนูดเลยค่ะ แต่ shinobu ที่เห็นร่างเปลือยของเขาอย่างหมดจดเนี่ยก็ไม่ได้แสดงสีหน้าท่าทางอะไรเลย แล้วก็มองจ้องด้วยแบบสายตาที่ว่างเปล่ามากๆเลยค่ะ ทำให้มุราตะเนี่ยรู้สึกถึงกับหลอนเลยนะคะ แล้วก็เขินมากๆค่ะ และหลังจากนั้นนะมุราตะเนี่ยก็พยายามเลี่ยงที่จะเจอ shinobu ตรงๆค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เห็นหน้า shinobu เนี่ยภาพเหตุการณ์ล่อนจ้อนของเขาเนี่ยก็จะวกกลับมาอีกครั้ง และจากคำยืนยันของตัวมุราตะเองเลยค่ะ ตัวของเขาเนี่ยหลังจากที่ shinobu เนี่ยช่วยเขาไว้นะ แล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีเขาที่อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าล่อนจ้อนเลย เธอก็ถีบตัวไปช่วยเหลือคนอื่นๆต่อนะคะ มุราตะเนี่ยก็หลบอยู่ในพุ่มไม้แถวๆนั้นค่ะ ด้วยความเหนียมอายจนจบ ศึกครั้งนั้นแล้วก็ถูกคาคุชิเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ค่ะและหลังจากจบเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะมุราตะก็ไปมีบทอีกครั้งหนึ่งในภาคการฝึกของเสาหลักค่ะโดยที่ตัวของเขาเนี่ยไปตันอยู่ที่ด่านของคุณ Himejima เกียวเมเสาหลักหินผานั่นเองซึ่งเป็นด่านรองสุดท้ายค่ะและนักล่าอสูรส่วนใหญ่ก็จะมาตันกันที่นี่ค่ะเพราะการฝึกมันโคตรโหด Tanjiro ที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บแล้วตามมาทีหลังเนี่ยจนในที่สุดก็ไล่มาทันทุกๆคนเนี่ยนะคะตัวของเขาเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำจากมุราตะค่ะว่าหลังจากที่ไปฝึกตนที่น้ำตกเย็นๆมาเนี่ยให้เกาะหินค่ะเพราะว่าหินน่ะมันจะอุ่นกว่าค่ะ และทำให้พวกนักล่าอสูรที่เป็นรุ่นเด็กกว่าเนี่ยนะก็เชื่อคำของมุราตะแล้วก็ไปเกาะหินอุ่นๆกันทุกคนเลยค่ะกลายเป็นมุราตะเนี่ยก็มานั่งสอนเทคนิคให้พวกบรรดาเด็กๆด้วยนะคะ และหลังจากจบภาคการฝึกกับเสาหลักค่ะมุราตะก็ไปมีบทในภาคปราการไร้ขอบเขตด้วยตัวของมุราตะเนี่ยไปรวมทีมอยู่กับพวกทีมแพทย์ของยูชิโร่ค่ะโดยที่ยูชิโร่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มียศอะไรในบรรดานักล่าอสูรนะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยรู้ดีว่าเขาเก่งกว่าพวกนักล่าอสูรกระจอกพวกนี้แน่นอนค่ะเขาจึงสั่งทุกคนนะและทำให้มุราตะที่อาวุโสเนี่ยไม่พอใจมากๆเขาถึงกับตะโกนบอกยูชิโร่เลยนะว่าถ้าแกยศต่ำกว่าฉันเนี่ยฉันจะไม่ให้อภัยกันเลยนะเฟ้ยแต่ยูชิโร่เนี่ยก็หาได้กลัวไม่ค่ะเพราะว่าอีกระจอกเนี่ยทำอะไรข้าไม่ได้แน่นอนเพราะว่าฟันคออสูรในปราการไร้ขอบเขตเนี่ยยังยากเลยค่ะสำหรับมุราตะฟันไม่เข้าค่ะคอแข็งจัดยูชิโร่เนี่ยก็เลยบอกจิ๊บจิ๊บสำหรับฉันนะก็เลยกลายเป็น moment น่ารักน่ารัก funny moment อีกหนึ่ง moment ค่ะสำหรับมุราตะ และนอกจากนั้นมุราตะเนี่ยก็ยังตกกับดักของนาคิเมะได้โคตรง่ายนะคะเรียกว่าเออเผลอปุ๊บก็เรียบร้อยค่ะโดนจับแยกกับพวกยูชิโร่แล้วก็ไปเจอกับพวกอิโนสุเกะค่ะแล้วก็โดนอิโนสุเกะถีบหน้าเต็มรักอีกหนึ่งทีก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ถูกโลกกับอิโนสุเกะเจอทีไรเจ็บตัวทุกทีค่ะถ้าคานาโอะไม่ลงโทษอิโนสุเกะด้วยการตีก้นให้เนี่ยมุราตะคงเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่จริงๆค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยกระโดดแบบตัวโยนเลยนะคะตอนที่เขาได้เห็นคานาโอะเนี่ยจับอิโนสุเกะตีก้นค่ะเป็นรุ่นพี่ที่ต้องพึ่งพารุ่นน้องให้ลงโทษกันเองอะนะเออน่าสงสาร และ funny moment ครั้งสุดท้ายเลยค่ะของมุราตะเนี่ยมันอยู่ในฉบับที่แปลไทยเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการสปอยที่มากมายอะไรค่ะเพราะว่าแอดมินเลี่ยงเนื้อหาสำคัญหมดเลยเอาเป็นว่ามุราตะเนี่ยดีใจมากๆค่ะในฉากที่เสาหลักทุกคนแล้วก็ผู้เหลือรอดชีวิตทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันต่อสู้กับมุซันเป็นศึกครั้งสุดท้ายจริงๆมุราตะที่ทำได้แค่หลบอยู่หลังซากปรักหักพังของเมืองนะคะเพื่อที่จะไม่เข้าไป เอาตัวเองไปเป็นภาระให้พวกเสาหลักที่กำลังต่อสู้ค่ะ กิยูที่กำลังต่อสู้อยู่ในขณะนั้นค่ะหันมาตะโกนบอกมุราตะรีบพาทันจิโร่หลบออกไปจากตรงนี้เร็วเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสจนเคลื่อนไหวไม่ไหวค่ะมุราตะเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยนะคะที่กิยูเนี่ยจำชื่อของเขาได้ค่ะแล้วยังคิดว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นอยู่นั่นเอง ก็แหมถึงแม้ว่าจะอายุเท่ากันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันแต่กิยูเนี่ยเขาเป็นถึงเสาหลักวารีค่ะมุราตะที่อยู่ยศต่ำเตี้ยเรียดินกว่ามากๆอย่างคาโนเอะเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่สามารถไปเปรยตาหรือไม่อยากจะพูดคุยด้วยเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ามันคนละโลกนะเหมือนฟ้ากับเหวจริงๆ ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมุราตะมีกำลังใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเขาเนี่ยวิ่งไปแบกทันจิโร่มาได้แบบราวกับว่าทันจิโร่เนี่ยไม่หนักเลยนะคะแล้วก็วิ่งออกมาทางน้ำตาค่ะดีใจมากที่กิยูจำชื่อเขาได้นั่นเองเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของมุราตะค่ะตัวของมุราตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ดูมีผมพลิ้วสลวยสุดๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยบอกเอาไว้เองเลยค่ะว่าเขาใส่น้ำมันที่สกัดจากดอกซึบากิอยู่ตลอดเลยค่ะเพื่อที่จะทำให้ผมของเขาเนี่ยพลิ้วสวยไปตามสายลมนะคะแล้วผมเขาก็มีน้ำหนักคงตัวเงาสวยตลอดเวลาค่ะเนื่องด้วยรักแรกของเขานะคะผู้หญิงที่เขาแอบชอบเนี่ยชมเขาว่า ผมของเธอเนี่ยสวยจังเลยค่ะหลังจากนั้นมุราตะก็บำรุงเส้นผมแบบ ดิบดีตลอดมานะคะเรียกว่าผมเนี่ยสลวยพอไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบรรดาแชมพูได้เลยล่ะค่ะมุราตะนะคะก็ยังเป็นหนึ่งในตัวละครค่ะที่มีผู้สืบทอดสายเลือดมาจนปัจจุบันค่ะ และตัวของเขาเนี่ยก็อยู่ได้จนถึงตอนสุดท้ายโดยที่ไม่เสียชีวิตค่ะเป็นคนที่โคตรดวงแข็งคนหนึ่งเลยนะคะถ้าจะให้พูดเนี่ยว่ามุราตะเนี่ยไม่ได้เก่งซะทีเดียวก็อาจจะใช่ค่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความดวงแข็งเนี่ยแอดมินบอกเลยค่ะว่าดวงแข็งกว่าเสาหลักอีกค่ะเป็นตัวละครที่ดวงดีจัดๆจริงๆสำหรับมุราตะคิดสภาพว่าไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ตายนะคะร่วงจากตึกสูงเป็นสิบชั้นก็ยังไม่ตายค่ะโอ้โหโคตรจะฟลุกเลยนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้อยากรู้จริงๆค่ะว่าเขาไปห้อยพระมาจากที่ไหนหรือมีของดีอะไรค่ะแอดมินจะรีบไปตำตามบ้างเลยเผื่อที่จะดวงดีเหมือนมุราตะบ้างอะเนาะ เอาละค่ะเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปของมุราตะค่ะซึ่งนับว่าเป็นตัวประกอบที่มีบทบาทโดดเด้งแล้วก็เฮฮาปาจิงโกะสุดๆคนนึงเลยค่ะถึงแม้ว่าตัวของเขาจะไม่ได้มีฝีมือการต่อสู้ร้ายกาจนะคะแต่ตัวของเขาเนี่ยก็นับว่าเป็นตัวละครที่สร้างสีสันได้ดีมากๆคนหนึ่งและขึ้นชื่อเรื่องความโชคดีสุดๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยค่ะส่วนวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า